สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเด็กเกษตรจากช่องเด็กเกษตรครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคและวิธีการทำน้ำเยื่อไผ่ไว้ดื่มเพื่อสุขภาพแบบง่ายๆโดยไม่ต้องเจาะครับ ต้นไผ่มีการคายน้ำเหมือนกันทุกชนิดน้ำเยื่อไผ่จะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับความชื้นในดินและอากาศนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเก็บน้ำเยื่อไผ่กอแรกกันครับ กอนี้น้ำครึ่งรถนะฮะคุณผู้ชม นี่ เป็นขวดแบบนี้เลยนะครับเริ่มมองเห็นแล้วครับคุณผู้ชม นี่นะครับ ขวดนี้นะฮะได้มา ครึ่งขวดนะครับกอนี้ได้มาครึ่งขวดครับคุณผู้ชมน้ำจะออกเป็นสี ขุ่นๆนะฮะแบบนี้ไม่ค่อยใสแต่เขาไม่ได้เสียนะครับ นี่ได้มาเกือบครึ่งขวดเลยนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูตรงปลายไผ่นะน้ำยังหยดติ้งติ้งอยู่เลยนะฮะแต่เราจะ พอแค่นี้นะครับเราจะเก็บเลยครับ ส่วนวิธีการทำก็คือ โน้มกิ่งหรือแขนงไผ่ลงมานะครับจากนั้นเราก็ทำการตัดตรงปลาย แล้วใช้ขวดน้ำอัดลมหรือขวดน้ำเปล่าที่คุณผู้ชมมี รองน้ำตรงปลายนะครับใช้เชือก มัด ปากขวดไว้นะครับกัน ขวด ร่วง ลงพื้นนะครับแล้วใช้เชือกโน้มกิ่งหรือแขนงลงมามัดยึดนะครับหาที่ยึดไว้นะครับเพื่อให้ กิ่งโน้มลงมานะครับประมาณนี้ครับผมใช้เชือก แบบนี้เลยนี่นะครับเอามามัดยึดไว้แบบนี้นะครับ ส่วนการตัดเราจะเริ่มทำ ตอน2 ถึง 3 ทุ่มขึ้นไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไผ่จะเริ่มคายน้ำได้ดีนะครับ ต่อไปเรามาดูกอที่2กันนะครับว่าจะได้เยอะได้มากได้น้อยแค่ไหนนะครับเป็นไผ่คนละชนิดกันครับ โดยกอนี้ใช้แขนง เล็กๆนะเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ผมใช้ถุงพลาสติกปิดปากนะกันมดและน้ำฝนครับ กอนี้นะครับคุณผู้ชมได้น้ำเยอะมากนะครับเกือบเต็มขวดเลยนะครับ น้ำจะออกเป็น ใสๆนะครับ น้ำใสแจ๋วเลยนี่นะครับมด ไต่เยอะแยะนะฮะเราใช้ถุงพลาสติกแบบนี้ปิดปาก ไว้นะเพื่อป้องกันน้ำฝนจะ ไหลลงไปในขวดแล้วก็พวก แมลงพวกมด จะเข้าไป ทำให้น้ำเยื่อไผ่ของเรา เสียหายได้นะฮะ อันนี้เป็นคนละสายพันธุ์กับกอที่แล้วนะครับสำหรับการเลือกกิ่งหรือแขนงคุณผู้ชมอย่าเลือกกิ่งที่แก่หรืออ่อนมากเกินไปนะครับถ้าแก่มาก น้ำจะน้อยแต่ถ้าอ่อนมากเกินไปน้ำจะมีกลิ่นฉุนๆและออกเปรี้ยวๆไม่อร่อยครับ ส่วนวิธีการเก็บนะฮะจะต้องตื่นแต่เช้านะฮะก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เพราะถ้าโดนแสงแดดเขาจะเสียไวมากนะครับ กอไผ่หนึ่งก็เราจะทำจุดเดียวก็พอนะฮะเพราะน้ำจาก ไผ่จะไหลเวียนผ่านกันทุกต้นนะครับคุณผู้ชม กอนี้ก็เหมือนกันนะฮะใช้เชือก มัดยึดเอาไว้นะฮะ นี่ใช้ขวด แบบนี้เลยนะขวดน้ำอัดลมนะฮะใช้เชือกมัดยึดไว้นะครับเพื่อโน้ม กิ่งหรือแขนงลงมานะให้เขาอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับ นี่นะคุณผู้ชมดูใบอันนี้จะเป็นใบ และลำต้นไม่เหมือนกับกอที่แล้วนะครับ มาดูกอที่3กอสุดท้ายครับขวดสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมมองดูไกลๆเหมือนจะได้น้ำน้อยกว่าเพื่อนเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมนะได้ไม่ถึงครึ่งขวดเลยนะครับน้อยมากครับ แต่น้ำใสแจ๋วเลยนะครับน้ำเขายังหยดอยู่เลยนะแต่ นานๆนะจะหยดที ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้น้ำท่วมขึ้นมาสูงเลยนะครับเพิ่งลดลงไปอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำได้น้อยนะครับ คุณผู้ชมดูน้ำใสแจ๋วเลยนะครับเหมือนน้ำเปล่าเลยนะฮะน่าจะได้ สักแก้ว เล็กๆนะไม่ใหญ่มากผมก็จะ ดื่มให้หมดเลยนะฮะสำหรับขวดนี้นะฮะได้ไปก็จะเทใส่แก้วดื่มเลยนะครับน่าจะสดชื่นนะครับสำหรับเช้านี้ครับ กิ่งไผ่กิ่งนี้นะครับเราโน้มนะองมาจาก กออื่นเลยนะครับเราโน้มลงมานะพูนจากตรง นู้นเลยนะครับจากกอ ที่อยู่ตรงนั้นนะฮะ เราโน้มกิ่งไผ่ลงมาแล้วก็ใช้เชือกมัดเอาไว้นะครับยึดกับ อีกกอหนึ่งนะครับไม่ได้ใช้ กอนี้นะครับแต่เป็นอีกกอหนึ่งนะเราใช้ วิธีการเอาเชือกมายึด มัดไว้นะครับให้เขา โน้มลงมาแบบนี้ครับ ครับผมตอนนี้เราก็เก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับ3กอ3ขวด ปริมาณไม่เท่ากันนะฮะสำหรับดื่มวันนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมจะทำแค่ คืนละ3ขวดนะครับดื่มตอนเช้า กลางวันนะฮะแล้วก็เย็นให้หมดเลยนะฮะ เมื่อเราได้มาเราดื่มเลยนะ เพราะเราไม่สามารถเก็บไว้ได้นานเลยนะในอุณหภูมิปกตินะครับถ้าเราตั้งไว้แบบนี้จะอยู่ได้แค่ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นนะ เราควรดื่มทันทีนะฮะหรือ แช่ตู้เย็นไว้นะฮะดื่ม แต่ไม่ควรเกินนะ 3-4 วันนะฮะเพราะ คุณภาพหรือรสชาติของน้ำจะเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ การทำน้ำเยื่อไผ่นะฮะถ้าวันไหนแดด จะจัดนะแดดอากาศร้อนทั้งวันนะฮะตอนกลางคืนเราไปทำ จะได้น้ำไผ่ที่ปริมาณเยอะมากนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเช้านี้นะครับผมจะทำการดื่มนะฮะแล้วก็อธิบายรสชาติไปด้วยนะครับเริ่มจากขวดแรก น้ำสีขุ่นๆนะครับจัดไปแก้วประมาณนี้นะครับเราก็จะ เทลงมาให้เกือบ เต็มแก้วไปเลยนะครับ นี่นะสีจะประมาณนี้ครับ เราก็ยกเลยนะครับให้หมดแก้วไปเลยนะครับท้องว่างๆนะช่วงเช้าตื่นขึ้นมาเราก็จัดเลยนะฮะนี่ หมดแก้วไปแล้วครับ ต่อไปนะขวดที่2นะฮะน้ำ ใสๆนะฮะใสแจ๋วแบบนี้เราก็จะ ทำการเทใส่แก้วแบบนี้เกือบเต็มแก้วไปเลยนะฮะท้องว่างๆเหมือนเดิมนะฮะ ตอนเช้าจากนั้นยกครับ ดื่มให้หมดแก้วไปเลยครับ นี่นะครับหมดแก้วไปแล้วนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ รสชาตินะครับสำหรับขวดแรกนะที่เป็นน้ำสีออกขุ่นๆนะกลิ่นเขาจะหอม หอมเหมือนน้ำมะพร้าวเลยนะแต่ว่ารสชาติจะออกเหมือนน้ำเปล่าเลยนะฮะ ส่วน2ขวดนะฮะที่น้ำ ออกเป็นใสๆนะฮะเหมือนน้ำเปล่านะ กลิ่นและรสชาตินะเหมือนน้ำเปล่าเลยนะครับไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติเลยนะฮะ นะ สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่รักสุขภาพนะอยากจะลองดื่มน้ำ กอไผ่น้ำเยื่อไผ่นะครับลองทำตามคลิปนี้ได้เลยครับน้ำเยื่อไผ่ง่ายๆเพื่อสุขภาพแบบไม่ต้องเจาะครับ